อบอุ่นแน่นอน
อืม
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จไม่มีทางกลับบ้าน
เออใช่
อยู่พบแฟนคลับทุกคนจนกว่าทุกท่านจะกลับบ้านแน่นอนครับ
ตอนซีซั่น1มันอาทิตย์เดียวหมดแล้วเต็มแล้ว
เอาง่ายๆคือเหมือนยกรายการเพลงเอกอะมาโชว์ให้ทุกท่านดูสดๆอะ
แบมรู้สึกว่าต้องเซอร์ไพรส์คนดูมากๆแน่นอนตั้งแต่ธีมคอนเสิร์ตของเราแล้ว เป็นธีม Y2K
สวัสดี Today Play
พวกเราจากเพลงเอกนะครับผมทัศน์กิติทัศน์ครับ
แบมสิริรัตน์ค่ะ
แบ็งค์ เฉลิมรัฐครับ
ผมนุ อนุกูลครับ หลับตาลงนะหัวใจ เจ็บปวดใดลืมทิ้งมัน ให้ความทุกข์และเศร้าเลยผ่าน คืนร้าวรานล่วงไป เพื่อพรุ่งนี้ที่เธอตื่นขึ้นมา พบชีวิตวันใหม่ มีรักอันสดใส ให้กัน
จะไม่รบกวนขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ ขออยู่ข้างเธอในยามที่เธอ นิทรา จะไม่รบกวนขอเพียงแค่ได้เห็นหน้า ก่อนจะจากลาขอจำภาพเธอเอาไว้ จะไม่รบกวนในยามที่
ที่เธอหลับฝัน ขออยู่ตรงนั้นก่อนที่ตัวฉันต้องไป ไม่อยากรบกวนให้เธอต้องลำบากใจ แล้วฉันจะไป เพียงหนึ่งราตรี
ตีเลยร้องเพลงเราไม่ได้
ไม่มันมีสองท่อนไง
มันมีสองเนื้อ
ก็อันนี้เป็นความเรียวนะฮะ
เป็นความเรียว
อันนี้เป็นท่อนแรก อันนี้เป็นท่อนสุดท้าย
ท่อนสุดท้าย
ร้องพร้อมกันไปเลย
เท่านั้น
เออ
อันดับแรกสำหรับผมนะผม ขอบคุณตัวเองก่อนดีกว่าที่ตัดสินใจเลือกมาประกวดรายการเพลงเอกฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว ผมเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาประกวดเนี่ย ผมตั้งเป้าไว้แล้วแหละว่าคือตอนนั้นเราทำงานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เนี่ยคือรายการสุดท้ายในชีวิตที่จะประกวดแล้วแหละถ้าเราประกวดรายการนี้แล้วเราไม่ได้เนี่ยเราก็ขอกลับไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่า ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้คือตั้งแต่ประกวดเพลงเอกมาแล้วก็ชนะแล้วมาถึงทุกวันนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินฝันผมมากๆครับผมแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือเรามีแฟนๆเรามี เขาเรียกว่ามีผลงานแล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่เรารักเพราะฉะนั้นแล้วผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากเพลงเอกเลยคือความรักในการทำงานครับ
ค่ะสำหรับแบมก็แบมรู้สึกว่าการมาประกวดเพลงเอกครั้งเนี้ยค่ะมันเหมือนเป็น destiny เพราะว่า มันมีอุปสรรคหลายอย่างมากค่ะกับการตัดสินใจในการประกวดครั้งนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ ประกวดแล้วก็เข้ามาอยู่ในรอบ 12 คน แล้วหลังจากนั้นก็ได้โอกาสจากผู้ใหญ่ แล้วก็ได้ความรักความเอ็นดูจากแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้แบบได้มีผลงานต่อมาเรื่อยๆ อาจจะ ไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้น้อย ก็ทำให้เราได้ทำงานในวงการมากขึ้นเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับแบมด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็นำพาให้มาเจอกับประสบการณ์ที่ดีๆค่ะ
ครับสำหรับแบงก์ก็ รู้สึกดีใจครับที่ไม่ทิ้งฝันในตอนนั้น แล้วก็ ยังคงต่อสู้ยังคงยืนหยัดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องมายืนในจุดที่เรามองเห็นตัวเองในโทรทัศน์ได้อย่างเงี้ยครับเราตั้งใจที่จะเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆเก็บมามากมายแล้วก็ ดีใจที่ได้มาแสดงได้มาทำให้ผู้ใหญ่ มอบโอกาสให้ว่าเราสามารถทำอะไรได้ก็ลองทำดูครับ
พอผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณ ผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส รู้สึกขอบคุณ แฟนๆเพลงเอกทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ แล้วก็ตอนนี้พวกเราก็อยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นครอบครัวเพลงเอกเป็นศิลปินเพลงเอก มีค่ายเพลงเอก มีผลงานของตัวเองแล้วนะครับ พวกเราก็อยากจะ สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็จะตั้งใจให้เหมาะสมกับโอกาสที่ทุกท่านให้มา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆ ที่สนับสนุนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ เพลงเอกซีซั่น3นี่บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนนะครับ
อืม
และใครที่เป็นแฟนรายการของเพลงเอกซีซั่น1เพลงเอกซีซั่น2บอกเลยเพลงเอกซีซั่น3เนี่ยมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืม
อาจจะได้เห็นแบบว่าเห็นหน้าค่าตาของพวกเราซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ยมากขึ้น
มากขึ้น
ไปป้วนเปี้ยนนะฮะ
นะครับ
ไปเขาเรียกว่าไปของานเขา
<laughs>
<laughs> ไปของานเขา
แล้วก็ ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับก็ช่องทางการสมัครนะครับ เข้าไปที่แฟนเพจเพลงเอกนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะส่งรายละเอียดเนาะชื่อที่อยู่หรือว่าความชอบหรืออะไรต่างๆ
อืม
นานานะครับ เข้าไปที่ inbox แฟนเพจได้เลย พร้อมกับส่งคลิปนะครับ
ใช่ครับ
เรายังเปิดรับสมัครอยู่จนถึงตอนนี้จะบอกว่าหลายๆ คนกลัวที่ว่ามันจะดีหรือเปล่า มันจะทำไปจะ
ใช่ใช่ไม่มั่นใจ
กรรมการจะชอบหรือเปล่า ข้ามตรงนั้นไป
ครับ
ครับ อยากส่งชอบร้องก็ร้องส่งมาเลย
อืม
นะครับ แต่ว่าต้องรอนิดนึง เพราะว่าคนส่งตอนนี้มันเยอะมากพอสมควร
เยอะ เยอะมากแล้วพวกเราแอบดูมาบ้างนะเก่งๆทั้งนั้นนะ
ใช่ใช่ ใช่บางคนแบบอุ้ยทำไมไม่ตอบมาสักทีอะ7
เออ
วันแล้วโอ้มันไม่ทันจริง ๆครับมันไม่ทันเพราะเราต้องคัดหัวกะทิเลยจริง
ใช่ใช่คนเยอะ
ๆ ด้วย
จริงๆแล้วบอกว่าซีซั่น3ได้เปรียบนะเพราะรู้ข้อสอบมาแล้วรู้มา2 ซีซั่นแล้วว่ารายการจะเป็นรูปแบบนี้
นะครับ ฮะ ใช่ ใช่
บอกเลยว่าจริงๆไม่ต้องตื่นเต้นเลยนะ
ใช
กรรมการน่ะไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
่ ใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนเขาเป็นครูเราอ่ะเหมือนเขาสอนเราในทุกๆรอบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ อืม
ถึงไม่ต้องชอบเพลงลูกกรุงเพลงสุนทราภรณ์ก็ได้แค่รักการร้องเพลง
อืม มีแนวอะไรบ้างนะฮะ
ก็มีลูกกรุง
ลูกกรุงสุนทราภรณ์ 80
สุนทราภรณ์ 80 90
ลูกทุ่งแผ่นเสียงเอ
ใช่ ถนัดแนวไหนหรือไม่ต้องถนัดก็ได้แค่ชอบร้องเพลง
อนะครับ อืมชอบร้อง
นะฮะก็ยังไงก็ส่งคลิปกันมาได้อย่างที่แบงค์บอกได้เลยครับ
ครับ
ใช่แล้วก็อยากจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย บอกเลยว่ากรรมการเนี่ยไม่น่ากลัว
อืม
แล้วหลังจากที่ทุกท่านได้มาอยู่กับครอบครัวเพลงเอกเนี่ยบอกเลยว่ามันได้โอกาสอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะครับมัน
ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงครับ
นอกเหนือจากการที่เราได้ร้องเพลงที่เราชอบแล้วเนี่ย
ครับ
เรายังมีโอกาสทางด้านละครโอกาสทางด้านแบบเข้าพิธีกร
พิธีกร
อืม
เออ
การร่วมรายการต่างๆของทาง Workpoint
ถูกต้องครับ
ครับ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับผมก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
มีแต่กำไรนะฮะ
ใช่
<chuckles>
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็เป็นค่ายเพลงอย่างเป็นทางการนะครับชื่อว่าค่ายเพลงเอกนะครับศิลปินในค่ายนี่ก็ ทุกท่านคุ้นหน้าอย่างแน่นอนก็เป็น เพลงเอกซีซั่น1และซีซั่น2นี่แหละมีใครบ้างนะครับตอนนี้
ก็มีพวกเราสี่คน
มีเอาแบบระบุชื่อเลย ระบุชื่อเลยแบบ
มีน้องจัด
น้องจัด
อืมน้องอาย
น้องอาย
อืม
พี่เอิงเอย
พี่เอ๋ย
พี่กีตาร์
พี่กีตาร์
อ่า
พี่หลุย <laughs>
แล้วมีหลินใช่ไหมหลิน
มีหลายคนครับแล้วก็ตอนนี้เราทยอยปล่อยผลงานขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับนอกจาก
ใช่ใช่ใช่
ผลงานเพลงแล้วเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงเพลงผมก่อนแล้วกัน
อืมอืมได้
ก็คือเพลงชื่อว่าเพลงกล่อมรักนะครับผมก็ประพันธ์โดยพี่จิกประภาสอันนี้ก็เป็นซิงเกิลแรกของค่าย
ใช่
นอกจากซิงเกิลนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเพลงประกอบละครอีกหลายเพลงเลย
ถูกต้องครับ
รวมทั้ง เพลงของทัศน์ที่เป็นซิงเกิลที่เป็นเวอร์ชั่นผู้ชายนั่นคือเพลงหนึ่งราตรี
ถูกต้องครับ หนึ่งราตรี
เรามีเวอร์ชันผู้หญิงแล้วก็คือของน้องอายกุณลี
ใช่ ของน้องอาย
ใช่นั้นเป็นแม่นาคอันนี้เป็นพ่อมาก
นะครับ ใช่
เป็นพ่อมาก
ใช่
ครับแล้วก็
ครับ
หลาย
รอยยิ้มเธอในยามเช้าของพี่โบ๊ท
ใช่ครับ
ครับประกอบละครเหมือนกัน
แล้ว ก็เพลงอย่าสบตา
อย่าสบตาของพี่หลุย
อย่าสบตาของหลุย ครับผมซึ่งอีกหลายๆคนที่อยู่ในค่ายที่ ยังไม่ออกมาไม่ต้องกลัวครับกำลังแบบว่าทยอย
ใช่ใช่ใช่
ทีละคนทีละคนนะครับผม ก็เพลงกล่อมรักเนี่ยพี่จิกประภาส แต่งคำร้องแล้วก็มีเพื่อนพี่จิกเป็นคนแต่งทำนองนะครับเพลงนี้ความหมายก็จะเป็นเหมือนกับว่าคนที่มีความรักที่หวังดีต่อคนรักไม่ว่าจะเป็น ไม่จำกัดเลยว่าจะเป็นรักแบบไหนแต่ว่าเป็นรักที่หวังดีครับผมก็คืออยากจะบอกเขาว่า การที่เขาทำอะไรอยู่หรือว่า ไม่มีใครหรือมีใครอยู่ก็แล้วแต่จะมีเราเนี่ยคอย support เขาคอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ ก็คือกล่อมรักก็ตามชื่อเพลงเลยครับกล่อมรัก
เพลงพระเอกมากเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ เพลงพระเอกมากแต่ว่าตัวจริงก็จะเป็นค่อนข้างพระรองนิดนึง
นี่
เอ้ยทำไม
จะแบบ
ทำไ
อ่ะ
ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่
มต้องเศร้าเราอะ <laughs> ทำไมต้องเศร้า
นะฮะ จะได้น่าสงสาร
<laughs> คือในเพลงใช่ไหม
โปรโมทเพลงนิดนึง
เออโปรโมท
ครับก็กระบวนการทำงานนี่โหบอกเลยว่าสนุกมากผมก็จะมีส่วนของการดีไซน์เรื่องการร้องแล้วก็มีส่วนของในเรื่อง MV ด้วยเส้นเรื่องเนี่ยครับตอนแรกเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมาประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วางมาแบบนี้ผู้กำกับแบบเก่งมากๆแต่ผมก็จะขออนุญาตแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะขออนุญาตเสนอไอเดียอาจจะย้ายไอตอนที่10มาอยู่ตอนที่5ย้ายอยู่ที่5ไปอยู่ที่7อะไรเงี้ยครับผมก็แล้วก็ดีไซน์เรื่องแบบว่า
ใส่ไอเดีย
ดนตรีร่วมกับโปรดิวเซอร์ที่ชื่อว่าน้องขนุนนะครับผม
อืม
ก็ดีใจมากๆที่ได้มีซิงเกิลของตัวเองแล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับเพลงนี้ครับ
คอนเสิร์ตแฟนมีต2เนี้ยค่ะ จะเป็นอะไรที่ แบบรู้สึกว่าต้องเซอร์ไพรส์คนดูมากๆแน่นอนตั้งแต่ธีมคอนเสิร์ตของเราแล้ว เป็นธีม Y2K
Y2K
ใช่ คือจะมีความวาไรตี้ ในแนวเพลงมากขึ้น ไม่ใช่แค่สุนทราภรณ์แล้วก็ลูกกรุง จะมีการแบบว่าขยาย
ใช่
แนวเพลงมากขึ้นแบบ
อืม ขยายยุค
ขยับเข้ามาใช่แบบ
ใช่ใช่
80 90 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะมีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้น มีการเต้นหรือเปล่าต้อง
อืม
<laughs>
ติดตาม
อ่า
ค่ะเกิดขึ้นวันไหนคะ
ใช่ใช่ เกิดขึ้นวันที่ 18 ครับ 18 เมษายนนี้ครับ จองบัตรได้ที่ Ticket Melon ครับ หรือไม่ก็เข้าไปดูในเพจของเราเนาะ แฟนเพจเพลงเอกนะครับ จะมีรายละเอียดอยู่ที่นั่นครับ แต่บอกก่อนว่าต้องรีบจองนะฮะ เพราะว่าตอนซีซั่น 1 มันอาทิตย์เดียวหมดแล้ว
อืม
เต็มแล้ว แล้วตอนนี้เราเพิ่งเปิดมาไม่กี่วันนี้เอง แล้วก็รีบๆนะครับ ไม่งั้น คุณอาจจะพลาดอีกก็ได้
อย่าชะล่าใจนะ
อย่าชะล่าใจ
ปีที่แล้วชะล่าใจไปไง
อืม
ซื้อให้ที่บ้านไม่ทัน
ใช
อด่ดูนะฮะแต่ว่ารอบนี้รอบเดียวเท่านั้นด้วยนะประเด็นนะ
รอบเดียว <laughs> รอบเดียว
รอบเดียวเท่านั้น
นะครับ
คือเอาง่ายๆคือเหมือนยกรายการเพลงเอกมาโชว์ให้ทุกท่านดูสดๆอ่ะใครที่เป็นแฟนรายการก็จริงๆเชิญเลยนะฮะ
อืม
และที่สำคัญครับคุณผู้ช่วยออเคสตราอยู่กับเราด้วย
ครับผม
นอกจากพวกเราเพลงเอกแล้วเนี่ยยังมีกรรมการอีก
ครับพิธีกร
พี่ก้อง พี่ซี พี่แหม่มพี่ตงโอ้โหครบมาก
พี่โต
และเซอร์ไพรส์ปีนี้มีอะไรพี่นุ
วันนี้มีเพื่อนผมเนี่ยเขามาเป็นสมาชิกในค่ายเราแล้ว
อุ๊ยใครอะ
นะครับแต่จริงๆเขาอยู่ Workpoint มานานแล้วครับ
เฮ้ย
คุณเตวิทแชมป์นักร้องสองไมค์
เฮ้ยมาเหรอ
มาครับผม
จริงปะเนี่ย
จริงครับ แล้วก็
ไม่รู้
และอีกคนหนึ่งครับคุณทัศน์อันนี้เขาเป็น คู่ขวัญของคุณทัศน์เลยออกงานกันบ่อยมาก
เฮ้ยใครอะ
น้องอลิสทัศนลักษณ์
เฮ้ยธนัสลักษณ์
เฮ้ย เออ ขอบคุณมากครับที่แก้ให้ฮะ น้องอลิสธนัสลักษณ์นะครับผมเจ้าหญิงแห่งวงการเพลงเก่าเพลงอมตะ
อา มาด้วยเหรอ
มาด้วย มีเซอร์ไพรส์ทัดแน่นอน
โอ้ยขนลุก <laughs> เอาจริงพิเศษพิเศษกว่าปีแรกแน่นอนสำหรับใครที่มาครั้งแรกกับครั้งนี้แบบว่า
นะครับ ใช่ ครับ
สนุกกว่าสัก10เท่าบอกเลยว่าต้องรีบจองบัตรด้วยอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเล่นแล้วนะ
ใช่ ครับผม
นะฮะยังไงก็ฝากด้วยครับผมสำหรับคอนเสิร์ตนี้ครับ
และขึ้นชื่อว่าแฟนมีตทุกท่านอยากบอกว่าอบอุ่นแน่นอน
อืม อืม
เล่นคอนเสิร์ตเสร็จไม่มีทางกลับบ้าน
เออใช่
อยู่พบแฟนคลับทุกคนจนกว่าทุกท่านจะกลับบ้านแน่นอนครับ
ห้างปิด
ห้างปิดห้างปิดแล้วเราก็จะอยู่
ห้างปิด เออ
<laughs> ผมอยู่คนเดียวก็ได้
เออ
<laughs> แหมทำสายตา
<laughs> นะครับก็อยากจะฝากครับอีกทีนึงนะฮะวันที่ 18 เมษายนเราเล่นแค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับจองบัตรจองตั๋วได้ที่ Ticket Melon ครับเข้าไปดูรายละเอียดที่แฟนเพจเพลงเอกครับผม
ครับ
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามนี้ไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียว นอกจากเพลงแล้วมีอะไรอีกฮะนอกจากเพลง
ก็ละครครับ
ละคร
ก็ละครอย่างเช่นที่ปีที่ผ่านมาเพลงเอกก็จัดละครเวทีเรื่องใหญ่มากก็คือสุนทราภรณ์เพลงรักเพลงแผ่นดินซึ่งจริงๆก็ผลตอบรับดีมากๆนะครับผมปีนี้ก็ได้แว่วๆว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่แบบนี้อีกสักครั้ง คือจริงๆแล้วเพลงเอกเราจัดคอนเสิร์ตบ่อยมากนะฮะแต่ว่าปลายปีเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์มีโปรเจกต์ใหญ่อีกเพราะฉะนั้นแล้วค่ายเรานอกจากทำเพลงแล้วเนี่ยก็จะมีละครอย่างที่พี่นุบอก
ครับ
พี่โบ๊ทก็ได้เล่นละครของพี่หม่ำตอนนี้
ใช่และนอกจากเพลงใหม่แล้วเรายังเอาเพลงเก่ามาทำใหม่ด้วยนะฮะ
นะฮะ อืม ใช่ใช่
ใช่ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษอีกที่จะรวบรวมเอาเพลงเก่าๆ นักร้องรุ่นเก่าๆอย่างสุนทราภรณ์หรือว่าคุณอาสุเทพ
ใช่ครับ
คุณอาชลินเนี่ย
ใช่
กลับมาให้พวกเราได้ร้องกัน แล้วเป็นร้อยๆเพลงเลยนะ ใ
ถูกต้อง
ใช่
ช่ไหมฮะ
โปรเจกต์อะไรฮะทัดบอกได้ไหมครับ
ตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นคือโปรเจกต์เพลงเอกสุนทราภรณ์
ใช่
นะฮะหลักๆที่เขาเรียกว่าคนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ก็มีผมมีแบบมีอายแล้วก็มีพี่แพรวจิรวรรณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเป็นโปรเจกต์ที่จะเอาเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งรู้จักเป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นเพลงลึกๆคือเอามาร้องใหม่ทำใหม่โดยคุณผู้ช่วยออเคสตรา
อืม ใช่ค่ะ
นะครับผมสำหรับใครที่เป็นแฟนสุนทราภรณ์หรือเป็นแฟนเพลงเก่าเนี่ย
อืม
ติดตามได้เลยฮะมีอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับ
ฝากติดตามด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ก็ช่องทางการติดตามด้วยแล้วกัน
ครับ
ก็ในเพจพวกเราครับ เพจเพลงเอกครับ ในแฟนเพจ นะฮะ
อย่าหลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักแท้และแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว